เวลาได้ผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ หลังจากที่บลูมเฮดเกือบจะได้เป็นครูใหญ่คนใหม่ และในตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านมาถึงวันคริสต์มาสแล้ว ทางวิทยาลัยแคคเกิลจึงพากันจัดแสดงละครเวทีขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส พร้อมกับยังเชิญให้หัวหน้าพ่อมดมาร่วมดูการแสดงด้วย ส่วนที่ข้างหลังของเวทีในตอนนี้ เหล่านักแสดงก็กำลังพากันแต่งตัว เพื่อเตรียมขึ้นแสดงละครเรื่องซินเดอเรลล่า โดยที่มีมิลเดรดนั้นได้เล่นเป็นนางเอกของเรื่อง แต่ทว่ามิลเดรดก็รู้สึกไม่ค่อยมีความมั่นใจเลย และคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถแสดงได้ เพราะยังจำบทพูดของตัวละครไม่ได้เลย อีเทลจึงเข้าไปคุยกับครูคอตเชตทันที เพื่อจะขอรับบทเป็นซินเดอเรลล่าแทนมิลเดรดให้เอง เพราะเธอมั่นใจว่าเธอสามารถแสดงได้ดีกว่ามิลเดรดแน่นอนแต่ว่าครูคอตเชตก็ยังยืนยันที่จะให้มิลเดรดเล่น พร้อมกับเชื่อมั่นว่ามิลเดรดจะต้องสามารถทำได้แน่ แล้วอีนิดก็เข้ามาหาอีเทลเพื่อเอาชุดวัวให้อีเทลไปสวม เพราะอีเทลจะต้องขึ้นแสดงเป็นวัวประกอบฉากด้วยกันกับเธอ ส่วนทางฝั่งของครูดิวที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการหลังเวที เธอก็ได้ขอให้ชาลีที่กำลังมาร่วมงานให้ช่วยบางอย่างหน่อย พร้อมกับบอกให้เอาฟักทองที่กำลังถืออยู่ไปวางไว้ก่อนแต่ทว่าพอชาลีได้เอาฟักทองไปวางไว้ใกล้ๆกับเครื่องปั่นไฟของลูบี้ จู่ๆเครื่องนั้นมันก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา ทำให้ฟักทองของชาลีถูกทำลายจนระเบิดไป และในขณะเดียวกันทางฝั่งของแกลี่กับแบรี่ ที่ตอนนี้ทั้งคู่ได้รับเชิญให้มาร่วมแสดงละครเวทีด้วย แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ชอบที่จะต้องรับบทเป็นพี่เลี้ยงใจโหดของซินเดอเรลล่า แถมยังจะต้องใส่ชุดที่ดูน่าเกลียดอีกต่างหาก แกลี่กับแบรี่จึงพากันประท้วง บอกว่าพวกเขาจะเล่นแค่บทเจ้าชายเท่านั้น และในระหว่างนั้นชาลีก็ได้เข้ามาหาทุกคนด้วยความตกใจ บอกว่าตอนนี้ฟักทองที่จะใช้ในการแสดงมันได้ระเบิดไปซะแล้ว ทำให้ตอนนี้จึงไม่มีอุปกรณ์ในการใช้ประกอบฉาก ส่วนทางฝั่งของอีเทลที่ตอนนี้กำลังโมโห เพราะไม่ได้รับบทเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เธอกับดูซิล่าจึงพากันวางแผน เพื่อจะหาทางทำให้มิลเดรดไม่สามารถขึ้นแสดงได้ และทันใดนั้นพออีเทลได้หันไปเห็นเครื่องปั่นไฟของลูบี้ เธอก็มีไอเดียแล้วว่าจะหาทางแกล้งมิลเดรดได้ยังไงต่อจากนั้นพอครูแคคเกิลได้กล่าวเพื่อเปิดการแสดงละครเวทีเสร็จแล้ว มิลเดรดก็ขึ้นไปแสดงเป็นซินเดอเรลล่าตามบทที่เตรียมไว้ แต่ทว่าพอการแสดงได้ดำเนินไปจนใกล้จะถึงช่วงพัก อีเทลที่กำลังสวมชุดเป็นขาหลังของวัวอยู่ ก็ได้แอบถีบมิลเดรดจนล้มลงไป ซึ่งพอทุกคนได้พากันกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวอีกครั้ง คนอื่นๆก็พากันเข้าไปต่อว่าใส่อีเทลที่พยายามจะทำร้ายมิลเดรดจนได้รับบาดเจ็บ เพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นไปแสดงเป็นซินเดอเรลล่าแทนและมอสก็เข้าไปถามดูอาการของมิลเดรดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มิลเดรดจึงบอกว่าตอนนี้เธอยิ่งรู้สึกไม่มั่นใจมากขึ้น และไม่อยากจะกลับออกไปแสดงต่ออีกแล้ว แต่มอสก็บอกว่าห้ามไม่ให้มิลเดรดสละสิทธิ์เด็ดขาด และควรจะนั่งพักผ่อนรอไปก่อน จนกว่าจะถึงคิวขึ้นไปแสดงอีกครั้ง ต่อจากนั้นพอใกล้จะถึงฉากที่ครูฮาร์ดบูมจะต้องออกไปแสดงบ้างแล้ว ซึ่งเธอจะต้องรับบทเป็นนางฟ้าที่คอยประทานพรให้ แต่ทว่าตอนนี้ฟักทองที่ใช้ประกอบฉากมันก็ได้ถูกทำลายไปซะแล้ว ซึ่งฟักทองมันเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถใช้เวทมนต์เสกขึ้นมาได้ เพราะจะทำให้เกิดผลกระทบบางอย่างต่อเวทมนต์ แล้วครูอาร์ตบูมก็หันไปถามดูอาการของมิลเดรดที่ตอนนี้กำลังรู้สึกไม่สบาย ว่าจะสามารถขึ้นไปแสดงต่อไหวหรือเปล่า หลังจากที่เพิ่งจะถูกอีเทลถีบล้มบนเวทีมา ซึ่งในระหว่างนั้นอีเทลก็ได้เข้าไปขอโทษมิลเดรดบอกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุ เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้น แล้วดูซิล่าก็บอกกับครูฮาร์ดบูมว่าเดี๋ยวเธอจะไปเอาน้ำมาให้มิลเดรดดื่มเอง พร้อมกับแอบนำแก้วไปกดน้ำจากเครื่องปั่นไฟของรูบี้ทันที ซึ่งในระหว่างนั้นชาลีก็ได้เห็นสิ่งที่ดูซิล่ากำลังทำอยู่ เขาจึงพยายามจะบอกกับทุกคนว่าดูซิล่ากำลังแอบกดน้ำจากเครื่องปั่นไฟ แต่ว่าครูดิวก็ไม่สนใจชาลี แล้วสั่งให้เขาออกไปที่สวนของคุณบอสซัมเพื่อหาผลอย่างอื่นมาใช้ประกอบฉากแทนฟักทองที่ถูกทำลายไป และเมื่อชาลีถูกครูดิวสั่งให้ออกไปข้างนอกแล้ว ทันใดนั้นดูซิล่าก็ได้เอาน้ำจากเครื่องปั่นไฟมาให้มิลเดรดดื่ม จนทำให้กระแสไฟฟ้าได้ไหลเข้าไปสู่ตัวของมิลเดรดต่อจากนั้นในขณะที่มอสกำลังคุยอยู่กับมิลเดรดในห้องแต่งตัว เพื่อสอบถามว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอมือของมอสได้สัมผัสไปโดนใส่มือของมิลเดรดจู่ๆตัวของมิลเดรดก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา ครูดิวที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่ามิลเดรดกำลังใช้เวทมนต์แกล้งกันอยู่ เธอจึงเริ่มโมโหที่มิลเดรดเอาแต่เล่นสนุกและไม่ยอมเตรียมตัวสักที แต่ว่าพอครูดิวได้ยื่นมือเข้าไปไกลๆ เธอก็ถูกไฟฟ้าที่ไหลออกมาจากตัวของมิลเดรดช็อตเข้าด้วยเหมือนกันทำให้ครูดิวจึงคิดว่ามิลเดรดคงไม่สามารถแสดงต่อได้แล้ว ถ้าหากว่ายังมีไฟฟ้าไหลออกมาแล้วช็อตคนอื่นอยู่แบบนี้ เธอจึงตัดสินใจที่จะให้อีเทลออกไปแสดงแทนมิลเดรดแล้วบอกให้อีเทลเปลี่ยนชุดเพื่อสลับตัวกันทันที จากนั้นเมื่ออีเทลได้สลับตัวกับมิลเดรดออกไปแสดงบนเวทีแล้ว ชาลีที่ออกไปหาของประกอบฉากก็ได้กลับมาถึงพอดี เขาจึงเอาของสิ่งนั้นมอบให้กับครูดิว แล้วรีบเข้าไปหามิลเดรดเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอีเทลถึงได้ออกไปแสดงแทนเธอ แต่ทันใดนั้นชาลีก็ถูกไฟฟ้าจากตัวของมิลเดรดช็อตเข้า และเมื่อพวกมอสได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาลีฟัง เขาจึงคิดว่าบางทีมันอาจจะเกิดมาจากเครื่องปั่นไฟของลูบี้ เพราะว่าเขาเห็นดูซิล่าแอบกดน้ำจากเครื่องปั่นไฟนั้น ก่อนที่จะเอามันไปมอบให้กับมิลเดรดได้ดื่ม พอลูบี้ได้ยินสิ่งที่ชาลีบอก เธอก็รู้แล้วว่าจะหาทางแก้ไขสิ่งนี้ได้ยังไง ลูบี้จึงรีบพามิลเดรดเข้าไปใกล้ๆเครื่องปั่นไฟของเธอ แล้วใช้มันดูดเอากระแสไฟฟ้าที่อยู่ในตัวของมิลเดรดกลับคืนไปทันที จากนั้นมอสก็ทำการเสกให้ชุดของมิลเดรดกลายเป็นเจ้าหญิง เพื่อที่จะให้มิลเดรดกลับขึ้นไปแสดงบนเวทีต่ออีกครั้ง ในระหว่างนั้นดูซิล่าก็ได้เข้ามาหาทุกคน พร้อมกับมีอาการตกใจที่เห็นว่ามิลเดรดกำลังแต่งชุดเจ้าหญิงอยู่ อีนิดจึงบอกให้ดูซิล่าที่กำลังจะขึ้นไปแสดงเป็นเจ้าชาย ว่าตอนนี้มิลเดรดสามารถกลับไปแสดงได้เหมือนเดิมแล้ว และให้ดูซิล่าสลับตัวมิลเดรดกับอีเทลตอนที่ถึงเวลาเต้นรำแต่ดูซิล่าก็บอกว่าเธอจะไม่ทำเด็ดขาด พอได้ยินแบบนั้นอีนิดจึงเรียกให้ชาลีเข้ามาหา แล้วเสกให้ชุดของดูซิล่ากับชาลีสลับกันทันที เพราะคิดจะให้ชาลีขึ้นไปแสดงเป็นเจ้าชายแทน เนื่องจากดูซิลล่านั้นไม่ยอมให้ความร่วมมือ ต่อจากนั้นพอการแสดงบนเวทีได้ผ่านมาจนถึงงานเลี้ยงเต้นรำแล้ว ชาลีก็ได้ออกไปแสดงเป็นเจ้าชายแทนดูซิลล่า พร้อมกับเลือกเอามิลเดรดมาเป็นคู่เต้นรำของเขาแทนอีเทล ทำให้อีเทลจึงรู้สึกโมโห ที่เธอไม่ได้เต้นรำคู่กับเจ้าชายตามในบท จึงแอบเสกคาถาใส่มิลเดรดจนทำให้มิลเดรดลอยออกไปจากเวทีแต่ว่ามิลเดรดก็ไม่ยอมให้อีเทลแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว เธอจึงเสกคาถากลับไปใส่อีเทลบ้าง จนทำให้อีเทลนั้นกลายร่างเป็นไก่งวง แล้วมิลเดรดก็กลับขึ้นไปแสดงเป็นซินเดอเรลล่าตามบทอีกครั้ง จนกระทั่งงานเลี้ยงได้ผ่านมาถึงเวลาเที่ยงคืน ซึ่งซินเดอเรลล่าจะต้องรีบกลับบ้านแล้ว และในระหว่างนั้นมิลเดรดก็ได้ทิ้งรองเท้าของเธอเอาไว้ตามบท เจ้าชายจึงหยิบรองเท้าของเจ้าหญิงปริศนาขึ้นมา เพื่อจะหาว่าใครที่สามารถสวมรองเท้าคู่นี้ได้บ้าง แต่ทันใดนั้นอีเทลก็ได้กลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง แล้วบอกเจ้าชายว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นของเธอเอง แต่ว่ามิลเดรดก็ไม่ยอมให้อีเทลเอามันไป แล้วใช้เวทมนต์เสกให้รองเท้าลอยกลับไปหาเธอทันที พร้อมกับรีบวิ่งออกไปหาเจ้าชายเพื่อครองรักด้วยกันตามในละคร และแล้วการแสดงละครเวทีในช่วงคริสต์มาสของพวกแม่มดก็ได้จบลงไปอย่างมีความสุข